สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 21 มีนาคม 2567 ซึ่งเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงพอดีพี่น้อง หลังจากที่ช่างเพิ่นเลิกงานไปนะพี่น้องเนาะ เพราะเพิ่นมาแต่เช้า ก็มาถ่ายอัปเดตบ้านลูกชายให้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง มาถ่ายช่วงที่ช่างเพิ่นเฮ็ดงานก็สิอาจสิเกะกะพื้นที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังฉาบ ครับผมก็ขออนุญาตกลับกล้องเด้อพี่น้อง ด้านนอกก็ฉาบได้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งภายในกันพี่น้องว่าเพิ่นถึงขั้นตอนใดแล้ว ช่างเพิ่นก็สิเดินทางมาฮอดหน้างานประมาณจัก 7 โมงเช้าพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงเพิ่นก็เลยพาช่างทีมงานกลับเร็วแหน่ เพราะเพิ่นพักอยู่ไกลนะพี่น้อง พักอยู่แถวมหาชัยเนาะ ไปกลับซุมื้อพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดงานมาเนี่ยเกือบ 4 เดือนกว่าๆ เกือบ 5 เดือน บ่เคยขาดงานแม้แต่มื้อเดียวพี่น้อง ด้านล่างยังบ่ทันฉาบอยู่ นี่คือห้องนอนด้านล่างนะพี่น้อง ห้องน้ำ ฝังสายไฟ ฝังระบบน้ำไว้เบิด รอฉาบ นี่ห้องน้ำด้านห้องหนึ่ง ถือว่าเรียบร้อย ระบบไฟ ระบบประปา ฝังไว้เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่น้องว่าเพิ่นฉาบได้เท่าใดแล้ว อ๋อ ก่อนสิขึ้นข้างบนเนาะ หม่องนี้ตะกี้บ่ทันเห็นเป็นรูปเป็นร่างพี่น้อง มาที่นี่เพิ่นกันสิเฮ็ดครัวพี่น้อง เริ่มกัน เริ่มเทเสาเทอันนั้นเรียบร้อยนะพี่น้อง บ้านฝนตกแฮงพี่น้อง น้ำขังนะครับ หม่องพื้นที่ครัวนะครับ ไป ขึ้นเบิ่งข้างบนกันพี่น้อง เพิ่นฮอดไสแล้ว บ่ได้มาอัปเดตหลายมื้อ ว่าสิมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเพิ่นเฮ็ดงานก็ย้านเกะกะเพิ่น ก็เอาแบบสะดวกสะดวกให้เพิ่นเลิกงานเรียบร้อยนะพี่น้อง เนี่ย ฉาบเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง ข้างบน เรียบร้อยอีหลีตัน เบิดเหลือแต่ภายนอกพี่น้อง แสดงว่าข้างบนภายในนี่เรียบร้อยเบิดแล้ว เพิ่นจับเสียมงามงามพี่น้อง เหลี่ยมเป๊ะ แล้วก็ได้ฉาก ได้องศา บ่มีคดมีงอพี่น้อง ต้องต่างที่ใส่กระจก สร้างกระจกเห็นงานแบบนี้ล่ะ สบายใจเลยพี่น้องวัดตะขนาดตัดมาว่างได้เลย สุดยอด นะครับหน้าห้อง ก่อนจะเข้าห้องอันนี้เข้าห้อง พ่อน้องซันจิกับแม่นะ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้องซันจิ นะครับ ฉาบเรียบร้อยเบิด ข้างบนนี่ถือว่า ฉาบเรียบ 100% พี่น้อง รอต่อ สร้างฝ้าสิเข้ามา สร้างฝ้า เข้ามาก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ รอทาสี ข้างล่างข้าง ห้องน้ำข้างบนก็เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง น้องสันจิ เฮ็ดงานเร็วพี่น้องฉาบอยู่ประมาณจักอาทิตย์ ไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งพี่น้องห้องใหญ่ เรียบร้อยพี่น้องฉาบ เรียบร้อย ทีมงานนี่เพิ่นดีอย่างหนึ่งเพิ่น ก่อนสิเลิกงานนี่เพิ่นสิเก็บอุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยเด้พี่น้อง ต่อให้งานบ่แล้วก็ช่างแต่ว่าแต่ละมื้อที่เพิ่นเลิกที่เพิ่นต้องเก็บล้างทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือ จัดเก็บให้อย่างดี บ่แม่นวางมาเละเกะกะ หรือว่ามื้ออื่นก็ได้มาเฮ็ดอยู่ดอกจั่งซี้นะ เฮ็ดจั่งวางได้ก็ได้ดอกบ่ต้องกวาดต้องถูนะพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ด เบิ่งพื้นงานเพิ่นนะ เศษไม้เศษอิฐเศษปูนเศษ ปูนหยดปูน เหี่ยปูนหยังเวลาฉาบแรงบ่มีเลยพี่น้องเพิ่นกลับเพิ่นเก็บเรียบกิ๊บ มือสองมือหน้ามือหลังมากอะ บ่ต้องมาเฮ็ดหยังหลายพี่น้องก็มาเตรียมแต่ปูนกับฉาบ แต่ละงานแต่หน้างานแต่ละมื้อนี่เพิ่นสิเก็บสะอาดเรียบร้อยบ่ให้ นี่ห้องน้ำข้างบนยังเหลือห้องหนึ่งพี่น้องบ่ฉาบเพราะห้องนี้มันสิมีระบบน้ำอุ่น รวมแล้วก็พวก ฝักบงฝักบัวหยังเยอะแยะนะพี่น้องมันก็เลยต้องมารอทีหลังเพราะว่า สุขภัณฑ์หรือว่าหยังมันค่อนข้างสิห้องน้ำใหญ่แน่ห้องนี้ มีระบบน้ำร้อนรวมนะพี่น้อง อยากเปิดน้ำเย็นก็เปิดอยากเปิดน้ำร้อนก็เปิดจังซี่แหมคล้ายๆกับอยู่โรงแรม เพิ่นก็เลยต้อง เอาไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าระบบมันหลาย มันฉาบ เรียบร้อยเบิดแล้ว หน้างานนี่สะอาด ต่อให้งานบ่แล้วเพิ่นก็เก็บซุมื้อพี่น้องเครื่องไม้เครื่องมือนี่เพิ่นสิวาง เพิ่นสิล้าง เศษคราบปูนเอาไว้ซุมื้อซุมื้อเด้บ่มีมะเละเกะกะบ่มี แห้งกังเด้พี่น้องเด้เบิ่ง เกียงเกืองคุถอกคุถังหยังต่างๆนี่ล้างให้สะอาดทุกมื้อ ตามที่เคยเห็นมาแต่ละเที่ยส่วนมากช่างก่อสร้างก็สิบ่เก็บดอกพี่น้อง ทีมงานที่เคยเห็นส่วนทีมงานอื่นเนาะที่เคยเฮ็ดบ้านให้ผมอะ เศษกองไม้มาเลยเกะกะเต็มบ้านแล้วทีเดียวมาเก็บทีเดียวรกอื้อคือมาทีนี้ ผมมาก็มาเห็นทีมงานนี่ล่ะสุดยอดอีหลี ว่ามันสิเก็บ เครื่องไม้เครื่องมือว่ามันสิแล้วงานแล้วบ่แม่นเด้พี่น้องเก็บซุมื้อ สุดยอดอีหลี ชื่นชมชื่นชม ดีใจ ที่เจ้าของมีโอกาสได้เจอช่างดีๆแบบนี้พี่น้อง สุดก่อนผมเฮ็ดบ้านหลังพู้นบ้านหลังใหญ่พุ่น เอ้ยพี่น้อง บ้านหลังนั้น ช่างนี่ไม้มาเลยเกะกะจนบ่มีหม้องสิย่างขึ้นเรือนพี่น้องของเต็มมันเก็บทีเดียว มื้อแล้วเฮ็ดอยู่3 เดือนก็อยู่3 เดือนพี่น้อง มื้อแล้วจั่งได้ย่างได้ว่าซั่นก็ได้ยองเอา มาเจอช่างทีมงานนี่เพิ่นเก็บซุมื้อเลย เบิ่งไม้กวาดไม้เกิดเพิ่นน่ะเพิ่นเก็บ สะอาดซุมื้อซุมื้อบ่มีสะสมไว้เลยพวกเศษปูนถุงหยังต่างๆสิเป็นเศษขยะเพิ่นเก็บเบิดพี่น้อง เบิ่งติล่ะเรียบกิ๊บไม้กวาดเพิ่น ก่อนสิเลิกงานแต่ละมื้อนี่ เพิ่นสิให้ลูกน้องเพิ่นทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดหน้างาน จั่งเลิก จั่งกลับบ้านได้ว่าซั่นกลับบ้านบ่ได้พี่น้อง เจ้าเฮ็ดช้าเจ้าก็ต้องกลับค่ำจั่งซี้นะทั้งๆที่เลิกงานแล้วแต่ว่าของเครื่องไม้เครื่องมือบ่ทันเก็บเพิ่นก็บ่ให้กลับ เพิ่นสิเป็นระเบียบแบบนี้คือซุมื้อนะพี่น้องบ่แม่นเลิกงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นรถไปเลยบ่แม่นเดะ ทำความสะอาด หน้างานให้เรียบร้อย ต่อให้งานบ่แล้วมันได้เพิ่นก็มาเพิ่นก็คือเก่า พี่น้อง ทางนอกบ่ทันฉาบอยู่ เพิ่นก็สิไล่ฉาบ ภายใน อาทิตย์หน้าก็น่าสิแล้วเบิดนะพี่น้อง เพิ่นไล่ฉาบ เรื่องมุมเสามุมหยังเพิ่นจับเชื่อมจับเสียมจับหยังโอ้ยสุดยอดพี่น้อง ฝีมือแฮง ด้านห้องครัวพี่น้องห้องครัวอยู่ข้างล่าง ข้างนอกบ่อนฉาบ คิดว่าภายในอาทิตย์หน้าก็สิฉาบแล้วนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหน้างานมันติล่ะ เพิ่นเก็บสะอาดกิ๊ก มันมีเศษปูนเศษไม้เศษหยังซุมสิบ่ได้ใช้นี่เก็บถิ่มเบิด เกลี้ยงมิลินพี่น้อง บ่เคยเห็น ปกติแล้วช่างก่อสร้างนี่จักแม่นหยังต่อหยังแล้ว บ่เก็บดอกงานบ่ทันแล้วเก็บมื้อเดียวมื้อแล้วพู้นแต่อันนี้โอ้ยสะอาด จั่งแม่นเพิ่นดีคักซะ เฮ็ดงานก็ดีขยัน บ่เคยขาดงาน บ่เคยสร้างปัญหาปวดหัวให้ เจ้าของบ้าน บางเทื่อมื้อจั่งหนึ่งผมก็บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องผมปล่อยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีซ้ำมื้อแลงจั่งมาเบิ่งทีเดียว เฮ็ดสะอาดสะอ้านโอ้ยยอมรับนะ มีเงินสร้างบ้านหลายๆหลังก็สิมาจ้างเพิ่น แผนงานวางแผนงานดีขนาด เบิ่งบันไดทางขึ้นติล่ะ บ่มีเศษปูนบ่มีไม้มีไหลบ่มีหยังเพียงแต่ว่ามันบ่ทันฉาบบ่ทันเทก็ปูกระเบื้องอย่างเดียวแค่นั้นแหละแต่ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่นะ มีจะบ่มีหยังสิเป็นมะเร็งเกะกะเด้อพี่น้องนอกจากที่นั่งร้านที่เพิ่นต้องใช้นะเพิ่นบ่ทันรื้อเพราะว่ามันต้องใช้ฉาบต้องใช้ ทาสงทาสีอีกนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ทันรื้อสิรื้อทีเดียวแล้วมั้ง นะ เบิ่งข้างล่างพี่น้อง ไม่กวนสิวาง ไว้ ทุกชั้นเนาะเพิ่นเก็บสะอาดสะอ้านดีแรง ขอบคุณ ผู้กำกับหลายๆเด้อสิแนะนำช่างดีๆมาให้ ผมเฮ็ด บ้านต่อเติมก็หลายหลายเที่ยสร้างบ้านใหม่ก็ สองหลังเนาะพี่น้อง บ่เคยพ้อทีมงานที่ดีๆจั่งซี้จักเที่ย นี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่พ้อคนดี ฝีมือดี ครับ ระบบไฟก็ ฝังหมดพี่น้อง ก่อนที่ฉาบปิดก่อนที่ฉาบใหญ่นี่ก็ ช่วง เป็นฮอยระหว่างที่เพิ่น เจาะแล้วก็วางท่อทางในนี่เพิ่นสิมีแต่แกงลวดพี่น้องมาตี ใส่ตะปูคอนกรีตตีล็อกไว้เพื่อเวลาฉาบบ่ให้ปูนมันแยกบ่ให้มันเป็นฮอยให้เห็นเป็นฮอยว่าเป็นนี่เป็นทางเดินไฟบ่แม่น บ่ให้เห็นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเอาปูนเพิ่นสิเอาลวด ตะข่ายตี เพื่อสิให้ปูนมันยึดเกาะกันบ่ได้แตกร้าวจากร่อนแบบให้เห็นเป็นฮอยนะพี่น้อง ส่วนเป็นทางทีมงานจั่งใดก็สิฉาบทับไปเลย เวลามันแห้งหรือว่าทาสีปุ๊บมันก็สิเห็นเป็นรอยขีดคล้ายๆกับว่าปูนมันบ่เป็นเนื้อเดียวกันนะพี่น้องมันก็สิเหลียวเห็นเนาะ เพิ่นเฮ็ดเนี่ยสะอาดสะอ้านโอ้ยผมเห็นแล้วสะออนพี่น้องมันดีใจ ได้สร้างดีๆ งานนี่เนียนกิ๊บ แต่ละขั้นตอนนี่เราเฮ็ดงานแบบพิถีพิถันขนาดพี่น้องบางขั้น ตรงเป๊ะๆบ่มีเอียงมีเบี้ยวแบบนี้การเข้าแบบของหยังของคานนี่ เที่ยงทีรีพี่น้องนะ มันสร้างผู้จังนึงนี่ผมเคยเห็นมานี่โง่ๆเงี้ยมันก็ตีใส่ เวลาถอด แบบถอดหยังออกนี่ คานโง่ลงโค้งนี่เข่ง มันเจอสร้าง ทีมงานนี่บ่มีเลยพี่น้องเป็นงานดีแฮง เดี๋ยวพาไปเบิ่งโรงงานพี่น้อง มีโรงจอดรถจอดได้2คันแล้วพร้อมกับออฟฟิศน้อยๆนะห้องหนึ่ง ส่วนโรงงานก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทีหลังเพิ่นว่าบ่ยากโรงงานถ้าประมาณ2มื้อก็แล้วแล้วว่า เบิ่งพื้นที่เพิ่นติพี่น้อง ต่อให้งานบ่ทันแล้ว ต่อให้ จั่งมาเฮ็ดต่ออยู่แล้วจั่งใดก็ต้องมาเฮ็ดต่อแต่ว่าความสะอาดเพิ่นนี่เพิ่นบ่ยอมพี่น้องเพิ่นสิให้ลูกน้องเก็บ เฮ็ดงานหน้าใดหม้องใด ปูนเหี่ยปูนหล่นมีเศษปูนเศษไม้เศษน้ำ ขังน้ำหยังนี่เลาสิให้ลูกน้องเก็บก่อนเลิกงานทุกมื้อทุกมื้อ เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอุปนิสัย เป็นกิจวัตร ห้องน้ำโรงงาน มี2ห้องพี่น้อง ห้องหนึ่ง สุดยอด เดี๋ยวไปเบิ่งภาพรวมก่อนพี่น้อง บ้านฝนตกแฮงยามมื้อเช้า ฝนดินซุ่มตกแฮงถือว่าเป็นเกือบเป็นชั่วโมงอะตก เนี่ยด้านนอก ด้านนอกก็ฉาบมื้อนี้แหละพี่น้อง เรียบร้อยเบิด หน้าห้อง หน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว เหลือด้านข้างบ้านพี่น้อง โซนข้างบ้านบ่ทันฉาบ มื้ออื่นก็สิฉาบ คือว่าสิแล้วอยู่ดอก มื้อทาง เพิ่นเฮ็ดงานเร็วแฮง เฮ็ดงานเร็ว และงานดีพร้อม หน้าบ้านพี่น้อง ฉาบมื้อนี้เรียบร้อยแล้วเบิด เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง สะอาดหูสะอาดตาพี่น้อง มื้ออื่นก็สิต่อโซนนี้ก็สิแล้ว ภายนอกก็ใช้เวลาอีกประมาณจัก 2 มื้อเนาะ สิเป็น สิแล้วเนาะ มื้ออื่นก็น่าสิ มื้ออื่นก็สิน่าจะเอาโซนนี้นำพี่น้อง สิแล้วอยู่ คาดว่าประมาณนี้ ประมาณจักเดือนครึ่งก็น่าสิสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งเบิดนะพี่น้อง พร้อมตกแต่ง พร้อมบิว อาจสิเข้ามาอยู่ได้เลยประมาณบ่เกิน 2 เดือนนะพี่น้อง มันเฮ็ดงานดี เฮ็ดงานซุมื้อบ่เคยขาด ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศการอัปเดตบ้านลูกชายไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ